หลังจากการเสียชีวิตกะทันหันของสามี สายใจต้องกลายเป็นเสาหลักเพียงคนเดียวในครอบครัว เธอทำงานทุกอย่างเพื่อหาเลี้ยงลูกทั้งสามคน ก้องลูกชายคนโตที่ถูกความคาดหวังถาโถมอยู่เสมอ แก้มลูกสาวคนกลางผู้แสนอ่อนไหว และกล้าลูกชายคนเล็กที่ชอบเก็บความรู้สึกเงียบๆ เช้าตรู่ของวันใหม่ เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น สายใจลุกขึ้นจากที่นอนที่แทบจะไม่ได้นอนเต็มอิ่ม เธอเดินไปดูแลลูกๆที่ยังหลับสนิท ก่อนจะรีบเข้าครัวเตรียมอาหารเช้า เช้าวันใหม่ที่วุ่นวาย ภายในบ้านไม้เก่า ครัวเล็กๆที่มีเตาถ่านและจานชามวางอยู่เกลื่อน สายใจยืนหั่นผักอย่างรวดเร็ว สายตาเธอเหลือบมองนาฬิกา ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ พร้อมคิดในใจว่า จะสายไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ เสียงก้องดังมาจากห้องข้างบน แม่ ผมไม่มีเสื้อใส่แล้วนะ เสื้อโรงเรียนผมอยู่ไหนครับ สายใจหยุดมือก่อนจะรีบเดินขึ้นไปชั้นบน พร้อมกับตะกร้าผ้าที่เพิ่งซักเสร็จเมื่อคืน แม่เพิ่งซักให้เมื่อคืน หนูลองไปหาดูในตู้ก่อนสิลูก แม่ก็รู้ว่าผมไม่มีเวลาไปคุ้ยตู้ ผมต้องรีบไปโรงเรียนจะไปซ้อมบอลอีก แก้มเดินออกมาจากห้องพร้อมชุดนักเรียนเนี้ยบ แต่สีหน้าเหนื่อยล้า พี่ก้องหงุดหงิดอะไรแต่เช้าเนี่ย แม่ก็เหนื่อยอยู่แล้ว พี่ช่วยหาเองไม่ได้หรอ แล้วแกจะมาว่าฉันทำไม ฉันก็ทำเพื่ออนาคตของตัวเองเหมือนกันนั่นแหละ แก้มมองสายใจที่เดินมาพร้อมเสื้อผ้าในมือ สายตาเธอเจ็บปวดแต่ไม่พูดอะไร แก้มได้แต่พึมพำ แม่คงรักพี่ก้องมากกว่าฉันจริงๆนั่นแหละ สายใจชะงักหันไปมองแก้ม แก้ม แม่ไม่ได้รักใครมากกว่าใครนะลูก แต่แม่อยากให้ลูกๆแม่ทุกคนมีชีวิตที่ดี แก้มถอนหายใจ ก่อนจะหยิบกระเป๋าแล้วเดินออกไปจากบ้าน ก้องก็คว้าเสื้อผ้าไปใส่เงียบๆ ในโรงงานของสายใจ โรงงานผลิตผ้าขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยเสียงเครื่องจักรเย็บผ้า และกลิ่นฝุ่นจากผ้าลอยคลุ้ง สายใจนั่งอยู่หน้าเครื่องจักร เธอทำงานเย็บผ้าอย่างรวดเร็ว มือหยาบกร้านและเต็มไปด้วยรอยแผลเล็กๆที่เกิดจากการทำงานตลอดหลายปี ใจเธอยังคิดวนเวียนถึงคำพูดของก้องและแก้ม สายใจคิดในใจ แม่ทำดีที่สุดแล้วนะลูก แต่ทำไมพวกแกถึงไม่เข้าใจกันเลย เพื่อนร่วมงานพี่น้อยเอ่ยขึ้น สายใจเอ็งไหวไหม เห็นเงียบๆตั้งแต่เช้า มีอะไรก็ระบายได้นะ สายใจยิ้มจางๆ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่น้อย แค่คิดถึงลูกๆน่ะค่ะ เขายังเด็กกันอยู่ แม่คนเดียวอย่างฉันคงดูแลไม่ทั่วถึง เอ็งน่ะทำเกินตัวมาตลอด ถ้าเอ็งไม่รักลูกสุดหัวใจ จะมานั่งทำงานดึกดื่นแบบนี้ทำไม แต่ลูกยังไม่เข้าใจหรอกนะ ช่วงวัยแบบนี้ เอ็งต้องให้เวลา สายใจพยักหน้า แต่สายตายังดูเหนื่อยล้า ตอนกลางคืนในบ้าน กลางคืนในห้องเล็กๆที่สายใจใช้เป็นห้องนอนของเธอ กล้าลูกชายคนเล็กนั่งทำการบ้านอยู่เงียบๆ แม่ครับ วันนี้แม่ดูเหนื่อยมากเลยนะครับ สายใจยิ้ม แม่ไม่เหนื่อยหรอกลูก แม่มีลูกอย่างกล้าเป็นกำลังใจอยู่ไง กล้าก้มหน้า แต่ผมช่วยอะไรแม่ไม่ได้เลย สายใจจับไหล่กล้า แค่กล้าเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วล่ะลูก สายใจมองลูกชายอย่างภูมิใจ แต่ทันใดนั้นเสียงทะเลาะกันของก้องและแก้มก็ดังขึ้นจากห้องข้างๆ แก้ม เธอก็ไม่ต้องเอาแต่เรียกร้องความสนใจจากแม่สิ แม่ต้องหาเงินส่งให้ฉันเรียนพิเศษเหมือนกันนะ แก้มร้องไห้ พี่ก้องเอาแต่คิดว่าตัวเองสำคัญที่สุด แล้วฉันล่ะ ฉันเป็นตัวอะไรในบ้านนี้ สายใจเดินเข้าไปในห้อง ท่าทางอ่อนแรง แต่พยายามปรับสีหน้า สายใจเสียงเข้ม หยุดเถอะลูก แม่เหนื่อยมากแล้ว เราอยู่บ้านเดียวกันนะ ทำไมต้องมาทะเลาะกันแบบนี้ แก้มสะอื้น แม่ไม่เคยเข้าใจหนูเลย สายใจทรุดตัวลง เธอเงียบไปครู่หนึ่ง น้ำตาคลอ แต่ไม่ยอมร้องไห้ออกมา สายใจพูดเบาๆ แม่ทำทุกอย่างเพราะพวกแกจริงๆนะ แต่แม่ก็คงไม่ใช่แม่ที่ดีพอ ก้องและแก้มเงียบไป มองแม่ที่นั่งนิ่งอยู่อย่างรู้สึกผิด แต่ก็ยังไม่เข้าใจความเจ็บปวดของแม่ดีพอ ก้องทะเลาะกับแม่เรื่องเงินเรียนพิเศษของแก้ม ภายในบ้านช่วงเย็น สายใจกลับมาจากทำงาน เหนื่อยล้าแต่ยังต้องนั่งซ่อมเสื้อผ้าให้ลูกๆ ก้องเดินเข้ามาพร้อมใบหน้าบึ้ง แม่ นี่มันอะไรกันครับ ทำไมแม่ให้เงินแก้มไปเรียนพิเศษ แต่ผมจะขอไปซื้อตำราเรียนกลับโดนว่าแบบนี้ สายใจถอนหายใจ ยกมือกดขมับ ก้อง แม่ไม่ได้ว่า แค่แม่ไม่มีเงินมากขนาดนั้น แม่ต้องแบ่งให้ทุกคนเข้าใจไหม ก้องเสียงดังขึ้น แบ่งให้ทุกคน แต่แม่เอาเงินให้แก้มไปก่อนตลอด แม่รู้ไหมว่าผมต้องทำงานพิเศษเหนื่อยแค่ไหน เพื่อจะซื้อหนังสือเอง สายใจเสียงอ่อนลง ลูกเอ้ย แม่ก็เข้าใจว่าลูกเหนื่อย แต่แก้มก็ต้องเรียนเหมือนกัน แม่ก็แค่ ก้องแทรกขึ้นมาทันที แก้มได้ทุกอย่างเพราะแม่เอาแต่โอ๋แก้ม แล้วผมล่ะครับ แม่เคยเห็นไหมว่าผมพยายามแค่ไหน แก้มเดินออกมาจากห้อง สีหน้าไม่พอใจหลังจากได้ยินบทสนทนา พี่ก้อง พี่จะเอาอะไรอีกเนี่ย แม่ก็เหนื่อยอยู่แล้ว ทำไมต้องหาเรื่องแม่ด้วย ก้องหันไปมองแก้ม นี่ไง แกก็พูดได้สิ แกไม่เคยขาดอะไรนี่ แก้มน้ำตาคลอ พี่คิดว่าฉันสบายมากหรือไง ฉันต้องเรียนในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ แม่เคยถามฉันบ้างไหมว่าฉันอยากทำอะไร สายใจเสียงสั่นกลั้นน้ำตา พอได้แล้ว แม่ไม่อยากให้ลูกๆมาทะเลาะกันแบบนี้ แม่ทำเต็มที่แล้วนะ แม่เหนื่อย สายใจพูดจบก็ลุกหนีไปห้องครัว ทิ้งให้ก้องและแก้มจ้องหน้ากันเงียบๆ กล้าแอบมองจากห้องของตัวเอง ด้วยสายตากังวลแต่ไม่กล้าพูดอะไร ความฝันของแก้มที่ไม่เคยถูกยอมรับ กลางคืนในห้องนั่งเล่น แก้มวาดภาพเงียบๆ ขณะที่สายใจเดินเข้ามาดู สายใจยืนดูรูปภาพที่แก้มวาด นี่อะไรอีกล่ะแก้ม เอาเวลามานั่งวาดรูปทำไม แทนที่จะตั้งใจเรียนหนังสือ ทำไมไม่คิดถึงอนาคตบ้าง แก้มเงยหน้าขึ้นน้ำตาเอ่อ แม่ หนูรักการวาดรูปนะ หนูอยากเรียนศิลปะ แม่ไม่เคยถามเลยว่าหนูอยากทำอะไร สายใจเสียงเข้ม แม่ถามแล้วมันได้อะไรขึ้นมาล่ะ เรียนศิลปะมันหาเงินได้หรอ คนเราต้องคิดถึงความจริงสิแก้ม แก้มน้ำตาไหลพราก แม่ไม่เคยฟังหนูเลย แม่เห็นแต่พี่ก้อง พี่ก้องคือความหวังของแม่ ส่วนหนูมันก็แค่ตัวปัญหาใช่ไหม สายใจอึ้งไปครู่หนึ่ง ไม่ใช่แบบนั้นนะลูก แม่แค่ แก้มลุกขึ้นยืนสะอื้น แม่ไม่เคยรักหนูเลย หนูรู้สึกมาตลอด แก้มวิ่งหนีเข้าห้อง ทิ้งให้สายใจยืนมองรูปภาพด้วยความรู้สึกเจ็บปวด ความเงียบของกล้า ดึกสงัดกล้านั่งอยู่ตรงระเบียงบ้าน มองดวงดาวเงียบๆ ขณะสายใจเดินออกมาหา สายใจนั่งลงข้างๆกล้า กล้านอนไม่หลับเหรอลูก กล้าพยักหน้าเบาๆ ครับแม่ ผมไม่อยากเห็นพี่ก้องกับพี่แก้มทะเลาะกันแบบนี้เลย สายใจถอนหายใจ แม่ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ แต่แม่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง กล้ามองแม่เงียบๆ แม่ครับ ผมรู้ว่าแม่เหนื่อย แต่แม่รู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปไหมครับ สายใจสะอึกไปครู่หนึ่ง บางครั้งก็ไม่รู้หรอกลูก ว่าแม่ทำได้แค่ไหน แต่แม่อยากให้พวกแกมีอนาคตที่ดี กล้าพูดเบาๆ แม่ครับ พี่ก้องกับพี่แก้วแค่รู้สึกว่าแม่ไม่เข้าใจพวกเขา สายใจจับไหล่ลูกชาย แล้วลูกล่ะกล้า แม่เข้าใจลูกไหม กล้ายิ้มบางๆ แม่ไม่ต้องเข้าใจผมหรอกครับ ผมไม่เป็นไร สายใจมองกล้าด้วยความรู้สึกเจ็บปวด เธอรู้ว่าลูกชายคนเล็กเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวมาตลอด แต่เธอไม่รู้จะช่วยอย่างไร ความเหนื่อยล้าของสายใจ เช้าวันใหม่ สายใจตื่นขึ้นมาพร้อมอาการปวดหัว และร่างกายที่หนักอึ้ง แต่ยังคงลุกขึ้นไปทำงานบ้านตามปกติ ณ ห้องครัว สายใจมือสั่นเล็กน้อย ขณะตักข้าวใส่จาน ก้อง แก้ม มากินข้าวได้แล้วลูก ก้องเดินลงมาพร้อมกระเป๋านักเรียน แม่ผมไม่กินแล้ว ผมรีบไปทำงานต่อ แค่ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็พอ สายใจหันไปมองลูกชาย ลูกไปทำงานอีกแล้วหรอ เรียนให้จบก่อนดีไหม เดี๋ยวเหนื่อยเกินไป ก้องเสียงแข็ง ก็แม่ทำงานคนเดียว ผมก็ต้องช่วยแม่บ้างสิ ผมไม่อยากให้แม่เหนื่อย สายใจพยายามยิ้มจางๆ แม่ไม่เหนื่อยหรอกลูก แม่ทำไหว พูดจบก็หันไปเช็ดโต๊ะอย่างเหนื่อยล้า ก้องมองแม่ที่ฝืนยิ้มแล้วเดินออกจากบ้านโดยไม่พูดอะไรต่อ ความโดดเดี่ยวของแก้ม แก้มอยู่ในห้องเงียบๆล็อกประตูเอาไว้ เธอนั่งอยู่ที่โต๊ะพร้อมกระดาษวาดภาพเต็มไปหมด แต่ไม่มีใครเห็นผลงานของเธอ แก้มหยิบสมุดไดอารี่ขึ้นมาเขียนบรรยายความรู้สึก แม่ไม่เคยถามเลยว่าหนูรู้สึกยังไง แม่เห็นแต่พี่ก้อง พี่ก้องคือความหวังของแม่ ส่วนหนูก็เป็นแค่คนที่ทำอะไรไม่ได้เลยในสายตาของแม่ แก้มหยุดเขียนน้ำตาไหล แล้วมองไปที่รูปครอบครัวที่อยู่บนโต๊ะ แก้มพึมพำกับตัวเอง แม่คงไม่มีวันเข้าใจหนูหรอก หนูคงไม่สำคัญสำหรับแม่จริงๆ แก้มปิดไดอารี่แล้วหันไปวาดรูปต่อ แต่ภาพที่เธอวาดคือภาพของตัวเองที่ยืนอยู่คนเดียว ท่ามกลางเงาดำของครอบครัว ความในใจของกล้า กลางดึกกล้าลุกขึ้นมานั่งที่โต๊ะเขียนหนังสือ เขามองดูแม่ที่นอนหลับอยู่ในห้องอย่างอ่อนล้า ก่อนจะหยิบปากกาขึ้นมาเขียนจดหมาย แม่ครับ ผมรู้ว่าแม่เหนื่อย ผมเห็นแม่ลุกแต่เช้าทุกวัน ทำงานทั้งวัน แล้วกลับมาทำงานบ้านอีก ผมอยากช่วยแม่ แต่ผมก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย ผมไม่กล้าพูดอะไร เพราะผมไม่อยากให้แม่เป็นห่วง ผมรักแม่มากนะครับ กล้านั่งนิ่งมือสั่น เขามองจดหมายที่เขียนจนเสร็จ แต่ก็ไม่กล้าเอาไปให้แม่ กล้าพึมพำกับตัวเอง แม่ทำงานหนักขนาดนี้ แต่ไม่มีใครเข้าใจแม่เลย รวมทั้งผมเอง กล้าวางจดหมายไว้ในลิ้นชักแล้วปิดไฟเข้านอน วันที่สายใจล้มป่วย ช่วงสายของวันสายใจไปทำงานตามปกติ แต่ระหว่างที่เธอทำงานอยู่ในโรงงาน เธอก็เกิดหน้ามืดและทรุดลง สายใจเป็นอะไรน่ะ เอ้า ใครก็ได้ช่วยพาไปโรงพยาบาลเร็ว เพื่อนร่วมงานรีบพยุงสายใจออกไป เธอยังพยายามฝืนลืมตาและพึมพำเบาๆว่า ลูก ลูกแม่ ต้องรีบกลับไปหาลูกๆ ความเงียบในบ้าน ก้องกลับมาจากทำงานพิเศษตอนเย็น พบว่าแม่ยังไม่กลับบ้าน เขาเริ่มรู้สึกเป็นห่วง ก้องเดินไปหาน้องๆ แก้ม แม่ยังไม่กลับมาหรอ แก้มเงยหน้าขึ้น ไม่รู้สิ หนูก็ไม่ได้เห็นแม่ทั้งวัน กล้ามองทั้งสองคนแล้วพูดขึ้นเบาๆ แม่ไปโรงพยาบาล ก้องตกใจ ฮะ โรงพยาบาล ทำไมไม่บอกพี่ก่อน กล้าเสียงสั่น ผมไม่กล้าบอก ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก้องกับแก้มมองหน้ากันอย่างตกใจและรู้สึกผิด พวกเขารีบพากันไปโรงพยาบาลทันที บทสนทนาที่ไม่เคยพูดออกมา ที่โรงพยาบาล สายใจนอนพักอยู่บนเตียงด้วยสีหน้าซีดเซียว ก้อง แก้ม และกล้า ยืนล้อมรอบตัวเธอด้วยความเป็นห่วง ก้องเสียงสั่น แม่ ทำไมแม่ไม่บอกพวกผมล่ะครับ สายใจยิ้มอ่อนแรง แม่ไม่อยากให้ลูกกังวล แม่ไม่เป็นอะไรมากหรอกจ้ะลูก แก้มน้ำตาไหล แม่ หนูขอโทษ หนูไม่ควรพูดแบบนั้นกับแม่เลย หนูรู้แล้วว่าแม่เหนื่อยแค่ไหน กล้าจับมือแม่ แม่ครับ ผมสัญญาว่าผมจะช่วยแม่ให้มากขึ้น ผมจะไม่เงียบอีกแล้ว สายใจน้ำตาคลอ ลูก แม่ไม่เคยคิดว่าลูกทำให้แม่ลำบากเลยนะ ทุกอย่างที่แม่ทำก็เพื่อพวกแกจริงๆ แม่แค่อยากให้พวกแกมีอนาคตที่ดี ก้องก้มหน้า แม่ครับ ผมจะตั้งใจเรียน แล้วผมจะดูแลแม่เอง แม่ไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้ว ทั้งสามคนก้มลงกอดสายใจ พร้อมน้ำตาที่ไหลออกมาจากความรู้สึกที่เก็บไว้มานาน การกลับมารวมตัวในบ้านที่เงียบเหงา บรรยากาศในบ้านหลังเก่าดูเงียบเหงาและว่างเปล่า ลูกๆทั้งสามคนกลับมาที่บ้านหลังจากไปเยี่ยมสายใจที่โรงพยาบาล กล้าเป็นคนไขกุญแจบ้าน ก่อนเดินนำพี่ๆเข้าไป ก้องมองไปรอบบ้านถอนหายใจ บ้านมันเงียบไปเลยเนาะ แก้มพูดเบาๆไม่มีเสียงแม่ ก็เลยเป็นแบบนี้แหละ กล้าเดินไปหยิบไม้กวาด เดี๋ยวผมทำความสะอาดเอง พี่ๆไปเช็ดโต๊ะก็ได้ ทั้งสามคนแยกย้ายทำความสะอาดบ้าน ในขณะที่ก้องเดินไปเก็บของในห้องแม่ ทันใดนั้นเอง เขาก็พบกล่องไม้เก่าๆ ที่ถูกวางไว้มุมห้องใต้เตียง การค้นพบกล่องความทรงจำ ก้องหยิบกล่องขึ้นมา มองดูอย่างสงสัย นี่มันอะไรเนี่ย แก้มเดินตามเข้ามาในห้อง อะไรเหรอคะพี่ ก้องเปิดกล่องอย่างช้าๆ กล่องเก่าๆนี่อยู่ใต้เตียงแม่ คงเป็นของสำคัญแหละ ภายในกล่องมีจดหมายเก่าๆหลายฉบับถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ มีรูปถ่ายครอบครัวสมัยที่พ่อยังอยู่ และกระดาษที่เขียนด้วยลายมือของสายใจ กล้าหยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมา จดหมายของแม่ แก้มมองดูรูปถ่ายด้วยน้ำตาคลอ แม่เก็บภาพพวกนี้ไว้ตลอดเลยเหรอ ก้องหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านเสียงดัง ลูกแม่ วันนี้แม่เหนื่อยมาก แต่พอเห็นพวกแกหลับสนิท แม่ก็รู้ว่ามันคุ้มค่าทุกอย่างแล้ว แม่อาจจะไม่มีอะไรให้มากมาย แต่แม่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกทุกคนได้เรียน ได้กินอิ่ม และมีอนาคตที่ดี จดหมายที่ทำให้ทุกคนเข้าใจหัวอกของแม่ ทั้งสามคนนั่งล้อมรอบกล่อง เปิดอ่านจดหมายทีละฉบับ ข้อความในจดหมายเผยให้เห็นความรู้สึกแท้จริงของสายใจ ก้องอ่านอีกฉบับน้ำเสียงสั่น ก้อง แม่รู้ว่าลูกเหนื่อยที่ต้องทำงานพิเศษ แม่อยากบอกลูกไม่ต้องฝืนขนาดนั้น แม่ไม่เคยคาดหวังให้ลูกแบกรับทุกอย่าง แม่แค่อยากให้ลูกเรียนจบและมีชีวิตที่ดีกว่าแม่ แก้มสะอื้นขณะอ่านจดหมายของตัวเอง แก้ม แม่รู้ว่าลูกชอบวาดรูป แม่เห็นสมุดภาพที่ลูกแอบวาดทุกคืน แม่ไม่ได้ไม่สนใจหรอกนะ แต่แม่กลัวว่าเส้นทางนี้จะทำให้ลูกลำบาก แม่อยากให้ลูกมีชีวิตที่มั่นคง แม่ขอโทษนะ ที่แม่ไม่เคยถามความฝันของลูกเลย กล้าเสียงเครือ ขณะอ่านจดหมายที่แม่เขียนถึงเขา กล้าลูกชายคนเล็กของแม่ แม่รู้ว่าลูกเป็นเด็กดีที่คอยเงียบและฟังทุกอย่าง แม่อยากบอกว่าลูกไม่ต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว แม่อยู่ตรงนี้เสมอ และแม่ก็รักลูกเท่าๆกัน การเผชิญหน้ากับความรู้สึกผิดของตัวเอง ก้องน้ำตาคลอมองจดหมายในมือแม่ แม่ไม่เคยคิดว่าผมต้องทำทุกอย่างแทนแม่เลย แต่ผมกลับคิดว่าแม่ไม่รักผม แก้มสะอื้นไห้ หนูเอาแต่โทษแม่ว่าหนูไม่มีค่า แต่แม่เห็นทุกอย่างที่หนูทำ หนูไม่เคยเข้าใจเลย กล้าเช็ดน้ำตามองพี่ๆ แม่ไม่เคยพูดออกมา แต่แม่รักเราทุกคนเท่ากัน แม่แค่ไม่อยากให้ใครลำบากเหมือนแม่ ทั้งสามคนเงียบไปชั่วขณะ ต่างคนต่างสะท้อนความคิดและความรู้สึกที่เคยเข้าใจผิดมาตลอด ก้องพูดขึ้นเบาๆ พรุ่งนี้เราไปหาแม่กันเถอะ ไปบอกแม่ว่าพวกเราเข้าใจแล้ว แก้มยิ้มทั้งน้ำตา หนูอยากกอดแม่แล้วล่ะพี่ วันถัดมาที่โรงพยาบาล สายใจนอนพักฟื้นอยู่บนเตียง ลูกๆทั้งสามคนเดินเข้ามาพร้อมใบหน้ายิ้ม แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและซาบซึ้ง สายใจมองลูกๆด้วยความแปลกใจ พวกแกมาแต่เช้าเลยเหรอลูก ก้องเดินเข้าไปจับมือแม่ แม่ครับ ผมขอโทษ ที่เคยพูดไม่ดีกับแม่ ผมรู้แล้วว่าแม่รักผมมากแค่ไหน แก้มกอดแม่ร้องไห้ แม่หนูขอโทษที่หนูเอาแต่โทษแม่ หนูจะทำตามความฝันของหนู แต่หนูสัญญาว่าหนูจะทำให้แม่ภูมิใจ กล้ายื่นจดหมายที่เขาเคยเขียนให้แม่ แม่ครับ ผมอยากให้แม่อ่านสิ่งนี้ ผมรักแม่นะครับ สายใจเปิดจดหมายอ่านน้ำตาไหล เธอยิ้มทั้งน้ำตาขณะที่กอดลูกๆเอาไว้แน่น สายใจเสียงสั่น แม่ไม่เคยหวังอะไรจากลูกเลยนะลูก แค่เห็นลูกอยู่ด้วยกันรักกัน แม่ก็มีความสุขที่สุดแล้วล่ะ หลังจากสายใจกลับมาพักฟื้นที่บ้าน ลูกๆต่างช่วยกันทำงานบ้านและดูแลแม่ บรรยากาศภายในบ้านเริ่มเปลี่ยนไป เช้าวันใหม่ก้องกวาดลานบ้าน แก้มทำกับข้าวอยู่ในครัว ส่วนกล้านั่งอ่านหนังสืออยู่ใกล้ๆสายใจที่นั่งพักผ่อน สายใจมองลูกๆด้วยความภูมิใจ แม่ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นบ้านเราเป็นแบบนี้อีก ก้องยิ้มแม่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ต่อไปนี้พวกเราจะช่วยกันดูแลแม่เอง แก้มยกกับข้าวมาเสิร์ฟ แม่ลองชิมฝีมือหนูดูนะคะ อาจจะไม่อร่อยเหมือนของแม่ แต่หนูก็ตั้งใจทำ สายใจหัวเราะเบาๆ กินได้ไหมเนี่ย แก้มทำหน้ามุ่ย แม่อะแซวหนูอีกแล้ว กล้าเงยหน้าจากหนังสือ ผมว่าแม่ต้องบอกว่าอร่อยแน่ๆเลยครับ ทุกคนหัวเราะพร้อมกัน บรรยากาศอบอุ่นกลับคืนมาอีกครั้ง ภาพแห่งความสุข แก้มนั่งอยู่ในห้องวาดภาพครอบครัวของเธออย่างตั้งใจ ในภาพเป็นภาพแม่ที่ยิ้มอย่างมีความสุข ล้อมรอบไปด้วยลูกๆทั้งสามคน แก้มยิ้มภูมิใจ เสร็จแล้ว ภาพนี้ต้องเอามาให้แม่ดู แก้มเดินออกมาที่ห้องนั่งเล่น เธอยื่นรูปให้แม่ดู สายตามองภาพนั้นด้วยน้ำตาซึม สายใจพูดเสียงแผ่ว แก้ม นี่คือสิ่งที่แม่อยากเห็นที่สุดเลยนะลูก ครอบครัวของเราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ก้องมองภาพแล้วยิ้ม ฝีมือไม่เลวเลยนะเจ้าแก้ม แก้ม แน่นอนอยู่แล้ว พี่ก็ลองชมหนูบ้างสิ กล้าพูดขึ้นเบาๆ ภาพนี้จะอยู่กับบ้านเราไปตลอดนะครับ สายใจยิ้มทั้งน้ำตา ใช่ลูก บ้านนี้จะเป็นบ้านที่อบอุ่นตลอดไป กลางคืนหลังทานข้าวเสร็จ ทุกคนกลับมานั่งคุยกันที่ห้องนั่งเล่น กล้าหยิบจดหมายฉบับเล็กที่เขาเคยเขียนถึงแม่ออกมา กล้ายื่นจดหมายให้แม่ แม่ครับ จดหมายนี้ผมเขียนไว้นานแล้ว แต่ผมไม่กล้าให้แม่ ตอนนี้ผมอยากให้แม่อ่านครับ สายใจยิ้มรับจดหมาย กล้า สายใจเปิดจดหมายอ่าน เนื้อความในจดหมายทำให้เธอยิ้มทั้งน้ำตา ข้อความในจดหมาย แม่ครับ ผมเห็นแม่เหนื่อยทุกวัน แต่แม่ก็ยังทำทุกอย่างเพื่อพวกเรา ผมอยากบอกแม่ว่าผมภูมิใจที่มีแม่เป็นแม่ของผม ต่อไปนี้ผมจะพยายามทำให้แม่สบายใจขึ้น ผมรักแม่ สายใจเงยหน้าขึ้นมองกล้าด้วยความรัก แม่ก็ภูมิใจที่มีลูกอย่างกล้าเหมือนกันนะลูก ขอบใจมากนะ ก้องเอื้อมมือไปตบไหล่กล้าเบาๆ นี่เจ้ากล้า โตขึ้นเยอะเลยนะเรา แก้ม เห็นไหมล่ะ กล้าเก่งกว่าที่เราคิดนะ ทั้งครอบครัวหัวเราะพร้อมกัน สายใจมองลูกๆด้วยความสุขที่ไม่อาจบรรยายได้ สายใจและลูกๆต่างเปิดใจรับฟังกัน ความขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้นค่อยๆหายไป ครอบครัวกลับมามีความรักและความเข้าใจกันมากขึ้น พวกเขาร่วมกันสร้างครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้ง พร้อมบทเรียนสำคัญที่ว่า ความรักของแม่ไม่เคยมีวันพักผ่อน